รขายฝันวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายกรณ์ จติกวณิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว วิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดของพรรคเพื่อไทย นโยบายที่สร้างผิด ของประเทศ นายกรณ์ระบุว่าผ่านพยายามหลีกการ เป็นเรื่องที่ยอมมาก โดยได้โพสต์ข้อความ หลายวัน จุนพันอยู่หลายเว ประโยชน์ศูนย์ การวิพากษ์ หลายพรรคอื่นมาตลอด ตั้งใจปล่อยให้ประชาชนพิจารณากันเอง แต่นโยบายสุ่มแจกวันละ เก้า ล้านบาทนี่น่าผิดหวังจริงๆ นอกจากสิ้นเปลืองแล้ววิธีการ สุ่มเลือก จากกลุ่มต่างๆ ก็ขาดความโปร่งใสอย่างสิ้นเชิง สุดท้ายพอมาจากไม่แปลกใจว่าผู้ได้รับเงินจะเป็นหัวคะแนนหรือพรรคพวกของเพื่อไทยก่อนหน้านี้ ผมเห็นเพื่อไทยพยายามเปลี่ยนลุคใหม่ด้วยมาตรวิชาการของดอกเตอร์ ยศชอนันท์ผมก็นึกว่าเพื่อไทยอาจจะเปลี่ยน แต่แล้วก็ยังเอา หมายทางเศรษฐกิจหรือสังคม เที่ยวที่แล้วด้วยเงินดิจิตอลก็แพ้เลือกตั้งมาแล้ว รอบนี้ขายฝันไปเถอะครับ วิจารณ์กล่าวอีกจากพรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ ซึ่งถูกมองจากหลายฝ่ายว่าเป็นการใช้กลไกการ สุ่ม มอบเงินช่วยเหลือซึ่งนายกรณ์ชี้ให้เห็นว่าอาจไม่มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริง และส่งผลต่อความเชื่อมั่นในระบบงบประมาณของประเทศกร นโยบายสุ่มแจกเงิน เก้า ล้านของ เกลียดชี้สิ้นเปลืองขาดความโปร่งใสวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สื่อข่าวรายงานว่านายกรณ์ จติกวณิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ ตัววิจารณ์นโยบายของ พารากอน ผิดหวังและทำลาย พารากอน ผิดหวังและทำลายระบบการคลังของประเทศ นายกรณ์ระบุ พยายามหลีกเลี่ยงวิจารณ์ มาโดยตลอด แต่กรณีนี้ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยาก โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าหลายวันที่ผ่านมาผมเจอคุณจุลพันธ์อยู่หลายเวลารอดูว่าจะตัว ที่จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง แต่สุดท้ายก็คือการเอาเงินภาษีมาแจกอีกเช่นเคย และแจกแบบน่าเกลียดมากเพราะผลทางและสังคม รอบ เลี่ยง การนโยบายพรรคอื่นมาตลอด ตั้งใจปล่อยให้ประชาชนพิจารณากันเอง แต่นโยบายสุ่มแจกวันละ เก้า ล้านบาทนี่น่าผิดหวังจริงๆ นอกจากสิ้นเปลืองแล้ววิธีการ สุ่มเลือก จากกลุ่มต่างๆ ก็ขาดความโปร่งใสอย่างสิ้นเชิง สุดท้ายพอมาจากไม่แปลกว่าผู้ได้ เพื่อไทย เปลี่ยนลุคใหม่ด้วยมาตรวิชาการ ยศชอนันท์ผมก็นึกว่าเพื่อไทยอาจจะเปลี่ยน แต่ เดิมเอาเงินภาษีมาแจกแบบไม่มียางอายไร้เป้าหมายทางเศรษฐกิจหรือสังคม เที่ยวที่แล้วด้วยเงินดิจิตอลก็แพ้เลือกตั้งมาแล้วรอบนี้ขายฝันไปเถอะครับ ทั้งนี้การวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ซึ่งถูกมองจากหลายฝ่ายว่าเป็นการใช้กลไกการสุ่มมอบเงินช่วยเหลือซึ่งนายกรณ์ชี้ให้เห็นว่าอาจไม่มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริงและส่งผลต่อความเชื่อมั่น ประเทศ แจก เพื่อ สงสัย ที่ ร้อยหกเอาผู้สื่อข่าว เฟซบุ๊กส่วน บาย ตัวกรโดยระบุว่าเป็นนโยบายที่สร้างความ และทำลายการคลังของ ได้โพสต์ จุน การวิพากษ์วิจารณ์ เองแต่นโยบายสุ่มแจกวันล้านบาทนี่น่าผิดหวังจริงๆ กลุ่มต่างๆก็ขามเปลี่ยนลุคใหม่ด้วยมาตรวิชาการ ยศชอ ว่าเพื่อไทยอาจจะเปลี่ยน แต่แล้วก็ ไม่ ไร้เป้า สังคม เที่ยวที่แล้วด้วย แพ้เลือกตั้งมาแล้ว ไปเถอะครับ จากมีหลังที่เพื่อไทยได้เปิด ใหม่ซึ่งถูกมองจากหลายฝ่ายว่าเป็นการใช้กลไกการสุ่มมอบเงินช่วยเหลือซึ่งนายกรณ์ชี้ให้เห็นว่าอาจไม่มีประสิทธิภาพกระตุ้น ผลต่อ เก้า ที่สี่มกราคม ก่อน เฟซบุ๊กส่วนตัว จาก หลายระบบการคลังของ พรรคอื่น ถือเป็นเรื่องที่บอกหลายครั้งว่า บายทีเด็ดออก อาจจะเปิดตัวนโยบายอะไรที่จะ แต่สุดท้ายก็คือการเอาเงินภาษีมาแจกเคยและแจกแบบ อย่างเก่ง ตั้งใจ นะ สุ่มละเก้าล้านบาทนี่น่าผิดหวังจริงๆนอกจากสิ้นเปลืองแล้ววิธีการสุ่มเลือกจากกลุ่มต่างๆก็ขาดความโปร่งใสอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่า เงิน แผน ไทยก็ เพื่อไทยย ภาษี ภาษี อย่างอายไร้เป้าหมายทางเศรษฐกิจหรือสังคม เที่ยวที่แล้วด้วย เลือกมาแล้วรอบนี้ขายฝันไปเถอะครับ วิจารณ์ ซึ่ง รายการ ก่อนชี้ให้เห็นไม่มี งาน ประบัติข้อ บุกส่วน ให้ประชา พวก เที่ยวที่แล้วด้วย รอบนี้ขายฝันไปเถอะครับหนึ่งร้อยหกสิบสร้างว่าจะเปิดตัวนโยบายอะไรที่ คือการเอาเงินภาษีมาแจก มากเพราะผลทางเศรษฐกิจ บายพรรคอื่นมาตลอดตั้งใจปล่อยให้ประชาชนพิจารณากันเอง แจกวันละเก้าล้านบาทนี่น่าผิดหวังจริงๆนอกจากสิ้นเปลืองแล้ววิธีการสุ่มเลือกจากกลุ่มต่างๆก็ขาดความโปร่งใสอย่างสิ้นเชิงสุดท้ายจะไม่แปลกใจว่าผู้ได้รับเงินจะเป็นหัวคะแนนหรือพรรคพวกของเพื่อไทยก่อนหน้านี้ผมเห็นเพื่อไทยพยายามเปลี่ยนลุคใหม่ด้วยมาตรวิชาการของดอกเตอร์ ยศชอนันท์ผมก็นึกว่าเพื่อไทยอาจจะเปลี่ยนจริง ยังเหมือนเดิม มาแบบไม่ ไร้เป้าหมายทางเศรษฐกิจหรือสังคม เที่ยวที่แล้วด้วยเงินดิจิตอลก็แพ้เลือกตั้งมาแล้วรอบนี้ขายฝันไปเถอะครับ ทั้งนี้การวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ซึ่งถูกมองจากหลายฝ่ายว่าเป็นการใช้กลไกการสุ่มมอบเงินช่วยเหลือซึ่งนายกรณ์ชี้ให้เห็นว่าอาจไม่มีประสิทธิภาพใน จริงและ ความเชื่อมั่นในระบบงบประมาณของ เก้า ว่านาย ส่วนทำลาย กรไปที่จะ บ้านแต่สุดท้ายก็คือการ กรจะ บ้านแต่สุดท้ายก็คือการเอาภาษีมาแจก กัน วัด เงินก็ยังเหมือนเดิม แจก อย่างอายไร้เป้าหมายทางเศรษฐกิจหรือมีขึ้นหลังจากที่ ได้โพสต์ข้อความที่ผ่านมาพยายามเลี่ยงการวิจารณ์นโยบายพรรคอื่นมาโดยตลอดแต่กรณีนี้ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยากโดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าหลายวันที่ผ่านมาผมเจอคุณจุลพันธ์อยู่หลายเวทีน้องเขาบอกหลายครั้งว่าจะประกาศนโยบายทีเด็ดออกมาคืนนี้ที่เวทีพารากอนผมก็อุตส่าห์ตั้งใจรอดูว่าจะเปิดตัวนโยบายอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองแต่ผมตั้งใจหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายพรรคอื่นมาตลอดตั้งใจปล่อยให้ประชาชนพิจารณากันเองแต่นโยบายสุ่มแจกวันละเก้าล้านบาทนี่น่าผิดหวังจริงๆนอกจากสิ้นเปลืองแล้ววิธีการสุ่มเลือกจากกลุ่มต่างๆก็ขาดความโปร่งใสอย่างสิ้นเชิงสุดท้ายพอมาจากไม่แปลกใจว่าผู้ จะเป็นหัวคะแนนหรือพรรคพวกของเพื่อไทยก่อนหน้านี้ผมเห็นเพื่อไทยพยายามเปลี่ยนลุคใหม่ด้วยมาตรวิชาการของดอกเตอร์ ยศชอนันผมก็นึกว่าเพื่อไทยอาจจะเปลี่ยนจริงแต่ก็ยังเหมือนเดิมที่แล้วด้วยเงินดิจิตอลก็แพ้เลือกตั้งมาแล้วรอบนี้ขายฝันไปเถอะครับไกลการสุ่มมอบเงินช่วยเหลือซึ่งนายกรณ์ชี้ให้เห็นว่าอาจไม่มีประสิทธิภาพ เชื่อมาแจกน่าเกลียดชี้สิ้นขาดความโปร่งใสขายฝันวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยเก้า ผู้สื่อข่าวที่เปิดตัวณเวทีสยามพารากอนโดยระบุว่าเป็นนโยบายที่สร้าง นายกรณ์ เป็นเรื่องที่